สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่างชุดมาตรฐาน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุด สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูวิธีการวางสูตรหลักสิบล่างชุดมาตรฐานเลยนะคะ โอ้ปวดหัวมากเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่ลงตัวนะคะ มันเริ่มทำให้อาจารย์สับสนนะคะ เอฟ ซี ก็คงจะเหมือนอย่างอาจารย์เช่นกันนะ เอามาช่วยอาจารย์คิดแล้วก็วิเคราะห์กันเลยนะคะ ถ้าเป็นหลักสิบล่างชุดมาตรฐานนะคะ ก็เป็นสูตรที่อาจารย์ค่อนข้างจะมั่นใจมากกว่าสูตรที่วางไปทั้งหมดเลยนะคะ เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นสูตรหลักสิบล่างแบบระยะยาวนะคะ แล้วก็ใช้สูตรเดิมๆตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรของพี่นี สูตรของคุณกัญชัยอะไรแบบนี้นะคะ ที่ท่านชอบใช้ของอาจารย์เป็นประจำประจำนะคะ แล้วก็ทำให้ได้รับโชคกันนะคะ ขอโทษนะคะที่เอ่ยนามไปนะคะ ทีนี้ หลักสิบล่างนะคะ ของชุดมาตรฐานเนี่ย อาจารย์จะลองวางให้เหมือนเก่าเลยนะคะ ของวันที่ สิบหก มีนาคม หกหก นะคะ หลักสิบล่างของชุดมาตรฐานอาจารย์วางไปในคลิปที่ห้า ใครอยากย้อนไปดูก็ลองย้อนไปดูนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก เนี่ย อาจารย์วางไปทั้งหมด ห้า สูตรนี้นะคะ จากเล่มต่างๆที่เขียนโน้ตไว้นี่นะคะ มันก็จะได้ตัวเด่นนะคะท่านผู้ชมที่เลขเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขห้า เลขสามนี่นะคะ มันจะเป็นแบบหกหลักนะ พอแล้วเราแล้วเราได้เขาเรียกอะไรคะ หลักสิบล่างแบบแบบคู่คี่ใช่ไหม เราก็ได้เลขคี่ มีเลขอะไรบ้าง มันจะไม่มีที่เลขเก้า อย่างเลขสาม ห้า เจ็ด เอาสาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า แล้วก็เจ็ดแบบนี้นะ มันจะโนเก้าใช่ไหมของสูตรนี้ แล้วมันสัมพันธ์กันท่านผู้ชมเห็นไหมคะ มันได้เด่นที่เป็นเลขคี่ อ่า แล้วอันนี้มันก็ได้ตัวเด่นๆที่เป็นเลขคี่หมดเลยนะคะ ก็เลยชอบเนี่ยสามตัวเนี่ยเจ็ด สามเนี่ยเจ็ดก็มีตัวเดียวนะที่เด่นๆอาจารย์สอนไปให้ดูของงวดนี้แล้วนะ เนี่ยแล้วก็เลขเลขสามเลขสามก็มีอย่างนี้ค่ะ ส่วนเลขห้ามันก็อยู่ในมาตรฐานนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ก็เลยถึงชอบเลขห้านี่ค่ะ มันก็มีโอกาสมาได้ทั้งเจ็ดสามห้านะคะ ก็ให้ทั้งตัวเด่นตัวกันไปหมดเลยนะคะ อ่ามีก็มี เอฟ ซี ที่ถูกเจ็ดสามอยู่นะคะ เจ็ดสามก็มีนะที่ให้ไปนะคะ เอ่อ เจ็ดสามหรือว่าสามเจ็ดเนี่ยค่ะมันสลับไปสลับมาในหลักสิบหลักหน่วยนะ ทีนี้สำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมลองดูนะแต่ละสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวทั้งสิ้นเลยนะคะ มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มั่นใจมากกว่านะคะโผจะพลิกหรือเปล่าคะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูเนาะ เดี๋ยวเก็บอันเก่าไปก่อนนะ วางไว้ตรงนี้เนาะ ทีนี้เรามาเริ่มดูนะคะหลักสิบล่างของชุดมาตรฐานงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยนะคะ จากเดี๋ยวดูตรงนี้เลยนะคะสูตรแรกนะคะ เดี๋ยวดูเจอสูตรไหนก่อนก็ดูสูตรนั้นไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์วางให้หมดเลยนะคะ วางทีเดียวไปเลยนะ ให้มันเห็นเยอะๆเลยแบบนี้ประมาณตรงนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็เห็นนะ มาเริ่มดูสูตรเดี๋ยวสูตรเจอสูตรไหนก่อนก็ดูนะคะเอาเจอสูตรนี้ก่อนนะคะเป็นสูตร เอ่อหลักสิบหลักสิบล่างระยะยาวนะคะสามสิบสามงวดเลยเจอสูตรที่ห้าก่อนว่าดูดูไปก่อนเลยนะคะ สูตรนี้เลยนะ สูตรนี้ก็ค่อนข้างเดินดีค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่งวดที่ออกแปดสองมาเลยนะคะ ยาวปื๊ดมานี่เลยนะคะถึงงวดที่ยี่สิบหกออกที่หนึ่งสี่นี่นะก็ยังเข้าอยู่นะคะที่หลักสิบ ต่อมานะคะงวดที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองและสามสิบสามนะคะ เจ็ดสามนะห้าห้า แปดศูนย์แล้วก็อะไรคะเนี่ย เก้าสอง สี่เจ็ด แล้วก็ห้าแปดนี่ใช่ไหมคะเข้าดีเลยทุกงวดเลยยาวมาเลยนะตามนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยสำหรับงวดนี้นะงวดที่สามสิบสามได้สองสี่เจ็ดแปดศูนย์เก้านะคะ สองสี่เจ็ดแปดศูนย์เก้าเป็นสูตรที่หนึ่งเลยนะคะ ต่อมานะคะดูสูตรที่สอง สูตรที่สอง เดี๋ยวแป๊บนะคะ เอฟ ซี เจอสูตรไหนก่อนดูสูตรนั้นนะคะ สูตรที่สอง จะเป็นสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ระยะทั้งหมดเออสี่สิบสี่งวดอันนี้กี่งวดเนี่ย อันนี้สามสิบสามงวดนะ อันนี้ค่ะเห็นไหมตรงไหนดีล่ะ อันนี้คือสามสิบสาม สามสิบสามงวดนะ อันนี้ สี่สิบสี่งวดอยู่ตรงนี้ เขียนไว้ก่อน กันลืม ตามนี้เลยนะคะ สี่สิบสี่งวดสูตรนี้โอ้โหอาจารย์ก็รักมากเลยนะคะตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งเจ็ดนะมีตลอดเลยนะคะยาวปื๊ดไปเลยนะจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ถึงตรงที่ออกหกหนึ่งนี่นะคะ หกหนึ่งในงวดที่ยี่สิบหกนี่นะคะแล้วก็มาดูตรงนี้เลยนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนี่ไล่มาเลยนะคะมาหลุดนะคะตรงงวดที่ออกหนึ่งสี่นี่ออกเป็นตัวหลักหน่วยนะคะแล้วก็กลับมาเข้างวดหนึ่งแล้วก็หลุดนะคะเนี่ยหลุดแต่มาอยู่ที่หลักหน่วยนะต่อมานะคะ ก็กลับมาเข้าที่หลักสิบ ติดต่อกันนะคะงวดที่แล้วอาจารย์ก็วางให้นะคะเนี่ยเจ็ดสองสามสี่ห้าเก้านี่ออกที่เจ็ดสามงวดนี้นะสองเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ค่ะท่านผู้ชมสองเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ตามนี้เลยเนาะสองเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่เอาเป็นสูตรที่สองนะคะเป็นสูตรสามดาวทั้งคู่เลยนะคะทุกสูตรนี้เดินดีหมดนะบางสูตรก็มีมีเข้าบ้างหลุดบ้างอันนี้ก็ยังเหมือนกันนะคะ บางทีก็ไปอยู่ที่หลักหน่วยนะคะสองงวดแต่มันระยะดูดูก่อนนะคะระยะคือสี่สิบสี่งวดอันนี้สามสิบสามงวด ต่อมา เจอไหมนี่ ดูตรงสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เจอก่อนเลยนะคะอันนี้ก็ระยะยาวนะคะอันนี้สามสิบแปดงวดหลุดหนึ่งงวดเดี๋ยวดูก่อนนะน่าจะหลุดหนึ่งงวดนะคะท่านผู้ชมสามสิบแปดงวด นี่ค่ะ อันนี้สามสิบแปดงวดนะ สามสี่เก้านี่ นี่ค่ะ อันนี้หลุดหนึ่งงวดนะสามสิบแปด ตรงปากกาแดงนี่นะคะสามสิบแปดงวด เขียนไว้คร่าวๆเฉยๆนะเพราะอาจารย์จะเอาไว้ ตัวเองจำเองนะคะว่ามันสูตรไหนเดินดีไม่ดีสามสิบแปดอันนี้สามสิบแปดงวดนะคะก็ยังแพ้สี่สิบสี่งวดเนี่ยสามสิบแปดงวดแต่อันนี้หลุดหนึ่งนะคะอันนี้หลุดสองอันนี้ไม่หลุดเลยนะ ตามนี้เลยนะคะ กุตุงหนึ่งห้ามานี่ปื๊ดปื๊ดไปถึงนี่เลยนะคะสามสี่เก้าห้าศูนย์หนึ่งนี่ค่ะ อันนี้หลุดหนึ่งงวดนะ หลุดนานมาแล้วแหละค่ะหลุดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นู่นนะคะเอ้ยหกสิบห้านู่นนะคะหกสิบห้ากลางกลางปี อันนี้เจ็ดสามยังเข้าอยู่นะคะเจ็ดสามเก้าสองหนึ่งสี่นี่ห้าแปด แปดศูนย์ห้าห้า ศูนย์แปดอะไรนี่ค่ะตามนี้นะคะ สามสิบอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ยสามสิบแปดงวดนะโอเคนะ ต่อมานะคะ ต่อมาสูตรไหนเนี่ย สูตร เดี๋ยวเปิดก่อนนะ อ่าสูตรนี้ก็โอเคนะอันนี้คัดมาจากเล่มสีแดงนะ ก็คือแปดเก้าหนึ่งสองเจ็ดสี่นี่นะคะท่านผู้ชม แปดเก้าหนึ่งสองเจ็ดสี่นี่ก็โอเคเลยนะเดี๋ยวแป๊บนะ ก็ระยะอันนี้สามสิบเจ็ดงวดหลุดหนึ่งงวดตรงนี้นะคะอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดงวดนะ หลุดหนึ่งนะคะหลุดหนึ่งตรงนี้เลย นี่ค่ะ เป็นหลักสิบล่างนะคะหลักสิบล่างอาจารย์คัดมาไว้นะจากเล่มสีแดงๆนู่นนะคะของของเก่านะคะก็คัดไว้หลายเล่มหน่อยกลัวมันหายนะคะท่านผู้ชมกลัวมันเปื้อนน้ำด้วยอะไรอย่างนี้นะคะกันไว้นะคะมีแปดสามมาเลยนะคะยาวมาจนถึงนี่เลยนะคะจะมีเครื่องหมายถูกทุกงวดนะคะจนกระทั่งถึงหนึ่งห้านี่ยี่สิบหกงวดรวดเลยนะคะ ต่อมานะคะงวดที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่สามสิบนี่หลุดนะคะงวดที่ออกหนึ่งสี่นี่มาย้ายมานะคะจากหลักสิบมาอยู่ที่หลักหน่วยนะคะนี่ อยู่ที่หลักหน่วยก็ถือว่าเออหลุดมาอยู่หลักหน่วยแล้วก็กลับมาเข้าตามปกติหลายงวดแล้วนะคะอ่ะงวดที่แล้วนะคะเจ็ดสาม อยู่ตรงนี้เลยนะคะเลขเจ็ด อาจารย์เริ่มไม่ค่อยมีเสียงแล้วนะเดี๋ยวต้องพักผ่อน แล้วดื่มยาที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะเป็นสมุนไพรไทยเนาะช่วยได้นะ ต่อมานะคะงวดที่สามสิบเจ็ดแล้วเนาะงวดนี้ได้ได้ได้ล็อกเดียวกันเลยนะคะ สูตรค่อนข้างยาวนะคะอาจารย์บอกก่อนเลยนะคะสูตรของอาจารย์นะถ้าเป็นสูตรเกี่ยวกับหลักสิบล่างจะเป็นสูตรระยะประมาณสองไม้บรรทัดแล้วก็มีคูณกันด้วยนะคะสูตรยาวๆนะคะท่านผู้ชมมันจึงจะไม่หลุดนะคะถ้าอาจเอาสองจุดนะจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองมาบวกกันแล้วเดินอะไรเงี้ยโอ้อย่างนั้นมันมันไม่ยาวนะคะมันจะมันจะหลุดง่ายนะคะอย่างเงี้ยดูสิคะเออสามที่เจ็ดงวดหลุดไปแค่งวดเดียวนะคะอย่างเงี้ยแปดเก้าหนึ่งสองเจ็ดสี่นะคะท่านผู้ชมแปดเก้าหนึ่งสองเจ็ดสี่อ่า จำตามจริงก็มีสูตรหวยทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะอยู่ที่ว่าเออใครจะ มีความสามารถในการทำสูตรนะคะให้มันหลุดได้น้อยที่สุดเลยนะคะทั้งหมดนี้คือสูตรเก่าหมดเลยนะคะต่อมาสูตรที่สี่นะเดี๋ยวหาก่อนนะคะท่านผู้ชม เจ็ดแปดศูนย์ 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 เจ็ด เจ็ดแปดศูนย์อันนี้ สองเจ็ดเก้าเจ็ดแปดศูนย์อยู่ที่ไหน อยู่เล่มนี้ป่ะอยู่เล่มเหลืองนะ เจ็ดแปดศูนย์ สูตรห้าตัวก็เดินเยอะเลยเดินดีแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ชุดมาตรฐานชุดมาตรฐานนี้เราต้องใช้หกตัวเลยนะคะเต็มพิกัดเลยนะคะ เจ็ดแปดศูนย์ โอ้ยงวดนี้น่าสนใจเลขศูนย์แน่ น่าจะใช่นะ ถ้าไม่หลุดไปซะก่อนนะ ใช่เดี๋ยวใส่ใส่ดอกจันไว้ก่อน อาจารย์ทำให้นอกเหนือจากตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยคุยกันท้ายคลิปเนาะด้วยความเป็นห่วง เอฟ ซี นะ อ่ะอาจารย์หาไม่เจอนะเจ็ดแปดศูนย์ อ่ะ ไม่ได้แม็กไว้ด้วยเจ็ดแปดศูนย์ จะเจอไหมเนี่ย เจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งสามสี่ จะอยู่ท้าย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 เล่มไหม เอออันนี้ก็เข้างวดที่แล้วอันนี้ก็เดินดีนะ สองสี่ห้าเอออันนี้ก็เดินดี เออเจอแล้วนะคะท่านผู้ชม อ้าวไม่ใช่นะนี่ก็เจ็ดแปดศูนย์เหมือนกันอันนี้ก็เข้าของงวดที่แล้ว โอ้ อันนี้หกหกตัวด้วย อ่ะเจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งอ่ะเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามเก้าเอาเจอแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นสูตรระยะสิบแปดงวดนะอันนี้สิบแปดงวด อันนี้สิบแปดงวดนะ น้อยก็เพื่อนเลยเนาะสิบแปดงวดแต่ไม่หลุดเลยนะคะตรงนี้เลย เดี๋ยวก่อนนะขยับ โอ้ เต็มโต๊ะอาจารย์เลยเนาะการที่กลัว เอฟ ซี จะไม่ได้โชคนะห้าสามนี่นะคะหนึ่งสี่สี่นี่มาเลยนะถึงถึงเจ็ดสามนี่ยังเข้าอยู่นะคะแล้วก็เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามเก้าเนี่ยเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามเก้านะคะ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามเก้าหายากหาเย็นนะอยู่ท้ายเล่มเลยนะคะท่านผู้ชม เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามเก้าอาจารย์ให้ไปสองดาวเหตุผลเพราะว่ามันเป็นระยะสิบแปดงวดแต่ไม่หลุดเลยนะคะ ไม่หลุดระยะมันยังสั้นอยู่นะคะเอามาช่วยด้วยนะคะตามนี้เลยนะคราวนี้เรามาดูตัวนะคะที่เราจะเช็คนะ มาเริ่มดูตั้งแต่เลข เออ เลขหนึ่งเลยเนาะเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะหนึ่ง สองสามเลขหนึ่งมีสามนะคะ สามสูตรในห้าสูตรนะคะท่านผู้ชมสามสูตรในห้าสูตรโอ้สามสูตรในห้าสูตรก็ ไม่น่าจะมีนะคะเลขหนึ่งงวดนี้ ตัดออกไปเลยเนาะเพราะความมั่นใจ งวด เลขสองหนึ่งสอง สามนะคะ เลขสองมีสามสูตร อ่าสามสูตรเท่ากันเลยนะคะออกไปเลยนะคะ น้อยลงลงมาละต่อมาเลขสามเลยนะคะ หนึ่ง สอง เลขสามมีสองสูตร อ่า สามอะไรก็ว่าไปไม่มีแน่นอนเนาะก็ไม่เอาเลยนะคะอืม ต่อมานะคะเลขสี่ เลขสี่มีหนึ่งสองสาม เลขสี่มีสี่สูตรนะคะท่านผู้ชมเลขสี่มีสี่ สี่ในห้าเอาใส่กรอบไว้ก่อนเนาะ อ่าสี่ในห้าใส่กรอบไว้ ต่อมาเลขห้านะคะหาก่อน เลขห้า อ่ะมีตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมมีหนึ่งตัว อ่างวดนี้เลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขห้า ตัดออกไปเลยนะคะต้องการแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะในใจของอาจารย์นะ เลขหกนะคะท่านผู้ชม เลขหก ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีสักสูตรเลยนะคะเลขหกนี้ ตัดออกไปเลยนะคะ เลขเจ็ด เลขเจ็ดมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่สูตรนะคะเลขเจ็ดก็มีสี่สูตรนะคะท่านผู้ชมใส่กรอบไว้นะ ใส่กรอบไว้นะคะ อ่าต่อมาเลขแปด มีหนึ่งมีสอง มีสามมีสูตรมีสี่สูตรนะคะ เลขแปดก็มีสี่สูตรเหมือนกันนะคะสี่เจ็ดแล้วก็แปด โผจะพลิกหรือเปล่าคะท่านผู้ชมอาจารย์เริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วเนาะดูสินะคะต่อมานะคะ ดูที่เลขเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะเลขเก้านะคะท่านผู้ชมมีห้าสูตรเลยนะ นี่ นี่ค่ะเลขเก้านะคะมีห้าสูตรอาจารย์ใส่กรอบไว้นะเต็มพิกัดเลยนะคะ เอ่อแต่ในสูตรคู่คี่นะคะเราทำได้เป็นเลขคู่นะคะ หลักสิบล่างนะคะคู่คี่มีสองสูตรนะอาจารย์บอกไว้ก่อนนะมีสองสูตรนะคือสูตรที่หนึ่ง แล้วก็สูตรที่สอง มีสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะได้เป็นเลขคู่นะคะท่านผู้ชม ได้เป็นเลขคู่ทั้งสองสูตรเลยนะเนี่ยแหละนะสองสูตรเลยแต่อันนี้นะคะของชุดมาตรฐานนี่ได้เลขคี่นะคะที่เด่นสุดเลยนะคะเต็มพิกัดเหมือน เหมือนงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วก็ได้เลขอ่ะเล่มไปไหนแล้วนี่ค่ะท่านผู้ชม ได้ที่เยอะที่สุดเลยนะคะคือเลขเจ็ดมาทุกสูตรเลยนะคะเลขเจ็ดมาเต็มพิกัดสูตรตัวเดียวด้วยนะคะได้ตัวเดียวเลยนะคะก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะนี่ค่ะ แล้วมันไปสัมพันธ์กับคู่คี่ใช่ไหมที่อาจารย์บอกไปนี่ค่ะมันสัมพันธ์กันเนี่ยค่ะมันเริ่มขัดแย้งแล้วนะคะท่านผู้ชมอ่าอยู่ที่ท่านผู้ชมแหละนะคะจะเอาตัวไหนนะคะ ต่อมานะคะดูเลขศูนย์ก่อนเนาะเลขศูนย์ เลขศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามเลขศูนย์ก็มีสี่สูตรนะคะ เนี่ยยังเป็นสำรองของเลขเก้าอยู่นะคะ นี่ ค่ะ นี่แหละ ทำไงดีนะ เลขศูนย์มีสี่สูตรเพราะฉะนั้นอาจารย์ทำไปตามสูตรนะคะตัวที่เด่นที่สุดเลยก็คือ เลขเก้านะมีห้าสูตรนะคะตัวนี้เลยนะคะ อ่า เนี่ย คู่คี่ที่เราตามมานะคะจะหลุดหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมดูก่อนนะนี่ได้เลขเก้าเลยนะคะเลขเก้าตัวแรกเลยนะคะ ห้าสูตร ใส่สีไว้ก่อนนะ ต่อมานะคะสำรองมีนะ สำรองที่สี่ตัวก็มีเลขสี่เลขเจ็ด เลขแปดแล้วก็เลขศูนย์นะคะ แล้วก่อนใส่ใส่สีนี้ไปก่อนนะจะได้แยกแยกสีนะสี่ เจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์นะคะ อยู่นี่เลยนะคะ สี่ อาจารย์มาเขียนไว้ตรงนี้นะสี่เจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์นะสี่เจ็ดแปดศูนย์ อ่ะอันนี้เป็นสูตรค่อนข้างเดินเดินดีด้วยนะคะท่านผู้ชมสี่เจ็ดแปดศูนย์นี่ สี่เจ็ดแปดศูนย์แล้วเราเอามาเทียบกับถ้าเป็นคู่คี่นะถ้าเป็นคู่คี่งวดนี้เราได้เป็นเลขคู่ใช่ไหมมันก็จะมีเลขสี่ที่ชนกันนะคะ ใส่ใส่สำรองไว้ก่อนเนาะเลขสี่เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะชนตัวที่หนึ่ง เลขเจ็ดนะคะไม่มีนะใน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 ตรงนี้นะ เลขแปดอ่ะมีอยู่นะคะ เลขแปดก็มีอยู่ตรงนี้นะคะ แต่มันก็จะไม่เด่นในในในสูตรหลักสิบที่เราเรียนมานะคะเลขแปดตัวนี้นะคะ อ่า ต่อมาเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมมันมีสูตรชนกันนะที่สี่กับศูนย์นะคะที่สี่กับศูนย์นะชน ชนเด่นเลยแหละนะคะของถ้าเป็นหลักสิบที่เป็นเลขคู่นะ จะจะ number no คือไม่มีหลักสิบล่างนะคะคือเลขเลขหกกับเลขสองนี่นะคะ เลขหกกับเลขสองแล้วมันก็ไม่เด่นด้วยนะสำหรับงวดนี้ในนี้นะในสูตรเหล่านี้ที่เราเรียนกันนะเลขหกนะคะไม่มีเลยนะสักสูตรหนึ่งนะเลขสองนะมีสามสูตรนะคะ นี่ค่ะ เวลาอาจารย์เคลียร์นะคะท่านผู้ชมหลัก หลักเขาเรียกอะไรคะหลักสิบล่างนะทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดที่อาจารย์เคลียร์มายี่สิบห้าสูตรนะคะท่านผู้ชม อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะ เขียนไว้ท้ายๆนี่นะตรงนี้ วงวงเล็บไว้ให้นะคะ ยี่สิบห้าสูตรนะคะ ยี่สิบห้าสูตรจะเด่นที่สุดนะคะอาจารย์เขียนไว้ก่อนนะศูนย์นะคะที่สิบแปดสูตร เขียนให้ตรงนี้เลย ศูนย์สิบแปดสูตร จากยี่สิบห้าสูตรนะได้ศูนย์สิบแปดสูตรได้เก้านะคะท่านผู้ชม สิบเจ็ดสูตรไม่น้อยเลยนะคะสิบเจ็ดสูตรนะคะ แล้วก็เลขสี่นะคะ ตามที่อาจารย์ใส่สีให้นี่นะเลขสี่ จากยี่สิบห้าสูตรนะ เลขสี่นะคะได้สิบหกสูตร นะคะ สี่ได้สิบหกสูตรเยอะสุดนะคะก็จะเป็นเลขศูนย์ แล้วก็ลองมาที่เลขเก้าแล้วก็ตามมาด้วยเลขสี่นี่ค่ะเพราะฉะนั้นณเวลานี้นะได้เพิ่มมาเป็นสามตัวนะคะ และอาจารย์ไปขีดขีดเขียนเขียนนะคะท่านผู้ชมหลักสิบล่างเขียนไว้ก่อน สิบล่างวันนี้เอาจริงนะคะสิบล่างนะ เออ มีอยู่สูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะไม่ไม่ไปในแนวของเลขคู่นะสามตัวมาตัว สามตัวมาหนึ่งตัวอาจารย์ไม่ได้เขียนมาให้ซะด้วยนะ สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ หาเจอไหมเดี๋ยวหาขอเวลาหนึ่งนาทีนะคะถ้าเจอจะเขียนให้เลย มีความเป็นไปได้ไหมเดี๋ยว หาก่อน ไม่มี เดี๋ยวขอขออนุญาตแป๊บนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เต็มที่เลยนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้เลขอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาค่อยวางนะคะอาจารย์จะสรุปที่หลักสิบล่างเลยได้สามเจ็ดเก้านะคะงวดที่แล้วได้ในงวดที่แล้วก็สามเจ็ดเก้างวดนี้ก็สามเจ็ดเก้าโอเคนะ เขียนให้นะคะ ตรงนี้ เขียนให้ก่อนนะเป็นสะแบบสามตัวนะอันเก่านะสามเจ็ดเก้านะคะออกมาที่เจ็ดสามเลยเขียนให้ก่อน คือเข้านะคะ เข้าที่เลขเจ็ดนี่ค่ะ แล้วงวดนี้นะคะท่านผู้ชมก็หลายระยะหลายงวดอยู่เหมือนกันนะคะเป็นระยะสิบ สิบงวดต้นๆนะคะสิบเอ็ด สิบสองงวดอะไรประมาณนี้นะสามเจ็ดตะกี้ไม่ลืมลืมเหลือบดูนะคะนี่ค่ะมันก็ไม่ได้เป็นเลขคู่เหมือนกันนะคะมันก็มีโอกาสที่จะเดี๋ยวดูก่อนนะคะถ้าเป็นเลขสาม มีแค่สองสูตรนะตัดออกไปเลยนะคะ ถ้าเลขเจ็ดนะมีสี่สูตรแล้วเลขเก้าเนี่ยมีเยอะสุดเลยนะคะก็ยังอยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชมมีโอกาสนะคะ จะตัดไว้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเลขเก้าได้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดู หลักสิบ ที่เราต้องการนะคะอีกครั้งหนึ่งเนาะ ในสูตรอื่นๆนะคะที่อาจารย์ไม่ได้วางให้นะคะตัวนี้นะศูนย์นะ จากยี่สิบห้านะเดี๋ยวใส่สีตรงนี้หน่อยนะสีเดียวกันอีกไม่เป็นไรเนาะขีดตรงนี้นะยี่สิบห้าสูตรนะศูนย์มีสิบแปดนะ ทั้งหมดเลยนะคะหลักสิบนะยี่สิบห้าสูตรนะได้เดินดีๆนะแต่ไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้ work แบบตรงนี้นะคะแต่ก็มันเดินอยู่นะคะเก้านะคะ สิบเจ็ดสูตรแล้วก็สี่ตัวนี้สิบหกสูตรนะ เพราะฉะนั้นนะเลขที่น่าสนใจตอนนี้นะคะก็คือเลขศูนย์ แล้วก็เลขสี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไม่ไม่น้อยกันนะคะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสูตรเลยนะแต่สูตรนี่เยอะกว่าเขาเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะเลขเก้าซึ่ง ชนะเขาหมดเลยในจำนวนห้าสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมนี่แหละแล้วก็ตรงนี้ก็พาพาให้เราคิดหนักเลยค่ะ งวดที่แล้วได้สามเจ็ดเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวอาจารย์ลงให้นะจะไม่ลืมนะอันนี้ค้างไว้ก่อนนะคะ ค้างไว้นะ อ่ะ ค้างไว้นะคะว่าจะจะมีเวลาแล้วค่อยลงนะตรงนี้ ค้างไว้ก่อนนะ อ่าวงกลมไว้ก่อนเดี๋ยวลืมนะคะตามนี้เลยเนาะ อ่ะตามนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหลักสิบล่างของชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชมมันจะเด่นที่เลขเก้านะคะไอ้พวกนี้คือตัวสำรองเลยนะคะแล้วสูตรเขาเรียกอะไรคะคู่คี่นี้จะหลุดหรือเปล่าเนี่ยมีปัญหานะคะเดี๋ยวทำไปแล้วเกิดเจออะไรดีๆแล้วค่อยมามาลงให้อีกครั้งหนึ่งค่ะแต่อาจารย์ก็สรุปให้ตามนี้นะคะหลักสิบล่างนะคะจะเด่นที่เก้านะคะแล้วก็รองที่สี่กับศูนย์หรือว่าจะใช้ทั้งหมดสามตัวนี้ก็คือคือเก้า สี่แล้วก็ศูนย์นะคะอยู่ในตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ เก้า สี่ ศูนย์ในชุดที่เป็นสามดาวนี้หมดเลยนะคะเก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์อ่าตามนี้นะคะ อยู่ที่ท่านผู้ชมใครชอบตัวไหนคอมเมนต์มารายงานอาจารย์ด้วยนะ อาจารย์ก็ทำโหมานั่งคิดตั้งยี่สิบห้าสูตรนะท่านผู้ชมแทบจะเป็นลมเลยนะคะ เออ ก็อยากอยากให้ เอฟ ซี ของทางช่องนะได้รับโชคนะคะเราไม่ได้ทำเพียงแค่สูตรครึ่งสูตรนะเล็กๆน้อยๆสองสามงวดสี่ห้าหกงวดอะไรแบบนี้มันแล้วก็มันเดินมาเข้าไอ้ตามแนวทางของสูตรนะคะ สูตร ในการคำนวณสูตรนะคะ ที่เข้าอ่ะมันมันมันย่อมเข้าอยู่แล้วนะคะถ้าไม่ไม่เข้านะด้านหลังเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ใช่สูตรนะคะท่านผู้ชมเพราะสูตรมันต้องเข้าข้างข้างหลังมานะคะเออแล้วแต่ไปข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ยแหละมันสำคัญตรงนี้นะคะท่านผู้ชมลองใช้วิจารณญาณในการคิดนะคะว่าท่านผู้ชมจะเลือกตัวไหนนะคะระหว่างเก้าแล้วก็สี่ศูนย์อันนี้ก็ไปสัมพันธ์กันนะคะและก็สูตร ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะ เอออาจารย์เขียนไว้หรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวดูในโพยนิดนึงนะ มี มันมีตัวเด่นนะคะที่เป็นหลักสิบหกกับศูนย์แล้วก็ศูนย์กับหนึ่งนะโอ้ไม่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 เกี่ยวกับเลขเก้านะโอเค นึกว่ามีด้วยนะคะก็แต่ทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะอยู่อยู่ที่เราจะชอบเลยนะคะเพราะฉะนั้นที่ทำมาทั้งหมดเลยนะคะล้วนแล้วก็จะเด่นที่เลขศูนย์เลขสี่นะคะแล้วก็เลขเก้านี่แหละนะคะสำคัญเลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ชมพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ